ตอนนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft กันอีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะมาแข่ง Build Battle กันอีกแล้วค่ะ จะเป็นยังไง เราไปสร้างด้วยกันเลย โอเคค่ะ แล้วก็มาเริ่มโหวตโจทย์กันก่อนดีกว่านะคะ วันนี้ก็จะมีโจทย์ที่เป็นลิง มี robot แล้วก็มีนกฮูกด้วย โอเคค่ะ วันนี้ก็จะเป็นสัตว์นะ เราก็ได้โจทย์เป็น monkey นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมก็จะมาเริ่มสร้างเจ้าลิงยักษ์กันดีกว่าค่ะ ก็จะใช้เป็นบล็อกสีน้ำตาล สีขาว สีดำ แล้วก็สีเหลืองดีกว่านะคะ โอเค เรามาเริ่มสร้างกันเลยเนาะ ก็อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวเจ้าลิงนะคะ ก็จะใช้เป็นบล็อกสีน้ำตาลเนาะ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับในส่วนของขาของเจ้าลิงนะคะ ปึ๊บ นี่ขาทั้งสองข้างเลย แล้วก็จะเป็นในส่วนลำตัวด้านล่างของเจ้าลิงนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เราก็จะมาเริ่มสร้างหางของเจ้าลิงนะคะ หางของเจ้าลิงจ๋อเนี่ยก็จะยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะเป็นลิงจ๋อยักษ์ค่ะ <laughs> โอเค อันนี้ก็ได้หางมาละ หางก็จะชี้ขึ้นนิดนึงนะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมก็สร้างเป็นในส่วนของคอ แล้วก็ในส่วนของใบหน้าของเจ้าลิงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราวางบล็อกสีน้ำตาลลงไปก่อนนะ ฟืบ โอเค ดูเหมือนลิงขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นโครงสร้างใบหน้าของเจ้าลิงนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของปากของเจ้าลิงนะคะ นี่ก็จะมีปากยื่นๆออกมานิดนึงนะคะ และนี่ก็จะเป็นดวงตาของเจ้าลิงค่ะ ในตาสีขาวด้วยนะ เอาล่ะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นในส่วนของใบหูของเจ้าลิงค่ะ อันนี้จะเป็นใบหูข้างในนะคะ ก็จะเป็นสีชมพู และนี่ก็จะเป็นใบหูขอบข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลค่ะ นี่ใบหูข้างในอีกข้างนึง แล้วก็วางบล็อกด้วยขอบใบหูด้านนอกค่ะ ฟึบ แบบนี้ โอเคค่ะ ได้ใบหูของเจ้าลิงมาแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวดูส่วนข้างหลังซิ เดี๋ยวพี่อ้อมจะปิดนิดนึงนะคะ นี่ปิดด้วยบล็อกสีน้ำตาลค่ะ เป็นหนังหูด้านหลังนะคะ อันนี้ก็เป็นจมูกค่ะ เอาล่ะ ได้แล้ว ในส่วนของใบหน้าเจ้าลิงก็เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมาสร้างแขนกันต่อดีกว่าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแขนของเจ้าลิงนะ จะโอบมาด้านหน้านะคะ กำลังถือกล้วยดีกว่าเนาะ เอาล่ะ ถ้างั้นก็ใส่เป็นบล็อกทองลงไปก็ดีกว่าเนาะ นี่เลย เจ้าลิงจ๋อนะคะกำลังถือกล้วยหอมอยู่เลยค่ะ นี่กล้วยหอมนะคะ ลูกเบ้อเร่อเลย เอาล่ะ นี่พี่อ้อมว่าเราจะถือกล้วยหอมนะคะ ทั้งสองข้างดีกว่าเนาะ จะได้ดูน่ารักดีนะคะ เอาล่ะ นี่เลยกำลังหิวอยู่เลยนะเจ้าลิงจ๋อเนี่ย นี่เลย อันนี้ก็ถือกล้วยหอมอีกข้างนึงนะคะ สรุปว่าถือกล้วยหอมทั้งสองมือเลย <laughs> เอาล่ะ แล้วก็มีลายตรงกลางด้วยนะคะ นี่ลายหน้าท้องของเจ้าลิงค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวพี่อ้อมจะตกแต่งพื้นบริเวณรอบๆนะคะ ให้เป็นกล้วยหอมนะคะ นี่เลยเหมือนกับว่ากล้วยหอมเนี่ยหล่นอยู่ตามพื้นเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เจ้าจ๋อกำลังนั่งกินกล้วยหอมอย่างมีความสุขอย่างสบายใจค่ะ โอเค ก็จะโค้งๆนิดนึงนะ ฟืบแบบนี้ ดูเหมือนกล้วยขึ้นมาแล้วนะคะ โอเคค่ะ เวลาหมดแล้ว เอาล่ะ มาถึงขั้นตอนการโหวตกันดีกว่า โอ้ พี่อ้อมได้เป็นคนแรกเลยค่ะ ให้เพื่อนๆช่วยโหวตให้ด้วยนะ อ๋อท่าทางเพื่อนๆจะงงนะเนี่ย มาดูคนต่อไปดีกว่าค่ะอาจุยอันนี้ดูเหมือนกับว่าลิงกำลังโหนต้นไม้นะคะเนี่ย โอ้ รู้สึกว่าแขนจะยาวมากเลย แล้วก็คนต่อไปค่ะ โอ้โห ดูสิ อันนี้พี่ว่ามันน่าจะเหมือนกระต่ายกว่าเนาะ <laughs> นี่เลยอ๋ออันนี้ก็สร้างเป็นป่านะคะ แล้วก็มีเหมือนกับว่าเป็นลิงยักษ์กอริลลานะคะ อยู่ใต้ต้นไม้ด้วยค่ะ โอ้ อันนี้ก็น่ารักเหมือนกัน แต่เอ๊ะมันไม่ค่อยเหมือนลิงเท่าไหร่นะ <laughs> แล้วก็อันนี้ดูเหมือนคนป่าเลยอะดูไม่ค่อยเหมือนลิงเท่าไหร่นะ อุ๊ย มีประตูนะคะ เป็นบ้านเข้าไปได้ด้วยค่ะ
Wow.
แล้วก็อันนี้ นี่ อันนี้ก็ดูคล้ายๆลิงเลยนะ มีแก้มสีชมพูด้วย แล้วก็ข้างๆนะคะ เหมือนจะเป็นกล้วยหอมเลยอุ้ย <laughs> แล้วก็อันนี้อีกคนหนึ่งโอ้มีความรู้สึกว่าอยู่ในป่ากลางคืนนะคะ แล้วก็มีลิงกำลังโหนต้นไม้อยู่ด้วย นี่ถือกล้วยด้วยนะ ว้าว พี่อ้อมได้ที่หนึ่งเย้ ขอบคุณเลยนะทุกคนที่โหวตให้เขานะตัวเอง ขอบคุณมากๆเลย <laughs> ฟึบเราจะได้เป็นโจทย์อะไร อุ้ยมียีราฟด้วย โอ้ อันนี้อะไรเนี่ยสกรูโอ้ อันนี้คือบอสเกม โอ้รู้สึกเหมือนกับว่ายีราฟจะชนะนะคะ
Wow.
เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะ เราก็มาเริ่มสร้างยีราฟกันดีกว่าค่ะ นี่เลยเป็นสัตว์ป่าอีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นกลีบเท้าของเจ้ายีราฟนะคะ นี่แหละนี่ก็จะเป็นในส่วนขาของเจ้ายีราฟค่ะ ขาก็ยาวๆเลยนะ เอาล่ะ เสร็จไปขาข้างแล้วค่ะ แล้วก็กลีบเท้าสีดำต่อเลยนะคะ นี่ฟึบ แล้วก็ขาก็จะเป็นขนสีเหลืองนะคะ นี่ฟึบ โอเค ได้ขามาหนึ่งคู่แล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะมีขาหลังด้วยนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นขาหลังนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมวางเท้าลงไปก่อน แล้วก็ตามด้วยบล็อกสีเหลืองค่ะ ขาก็จะยาวยืดเลยนะ ฟึบแบบนี้ โอเค จะไม่สูงมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเจ้ายีราฟเนี่ยคอมันยาวใช่ไหม เดี๋ยวมันจะสูงเกินแมปไปนะคะ โอเค แล้วก็ลายหน้าท้องของเจ้ายีราฟนะคะ ก็จะเป็นบล็อกลายสีน้ำตาลกันแล้วกันเนาะ นี่เป็นท้องด้านล่างของเจ้ายีราฟนะคะ โอเค
Wow.
แล้วก็ปิดข้างในให้เรียบร้อยค่ะ นี่ ได้ในส่วนของท้องด้านล่างของเจ้ายีราฟมาแล้ว แล้วก็ปิดด้วยบล็อกสีเหลืองดีกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนขอบลำตัวของเจ้ายีราฟนะคะ เราก็จะสร้างให้สูงขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ อันนี้เป็นในส่วนของลำตัวของเจ้ายีราฟนะคะ ฟึบ แบบนี้ แล้วก็ต่อไปค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนหน้าอกของเจ้ายีราฟนะคะ แล้วก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนคอของเจ้ายีราฟนะคะ คอยีราฟมันก็จะยาวมากๆเลยนะคะ โอเค พี่อ้อมจะวางบล็อกให้สูงขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ เอาล่ะ เราก็จะได้คอของยีราฟมาแล้ว แล้วก็ต่อไปนะคะ จะทำในส่วนหัวของเจ้ายีราฟค่ะ โอเค อันนี้มีแก้มด้วยนะ ฟึบ โอเคค่ะ ได้หัวยีราฟมาแล้ว แล้วก็ต่อไป เราก็จะมาวางดวงตาของเจ้ายีราฟนะคะ นี่ฟึบ โอเค ใส่กรอบหน้านิดนึงในตาสีขาวด้วยนะ ฟึบด้านนี้ เอาล่ะ แล้วก็ปิดข้างบนอีกทีนึงค่ะ นี่แล้วก็ปิดตรงกลางด้วย โอเคค่ะ ได้ใบหน้าของเจ้ายีราฟมาแล้ว แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นปากของเจ้ายีราฟนะคะ ก็จะยื่นออกมานิดนึงนะคะ เพราะว่าปากของเจ้ายีราฟเนี่ยก็จะค่อนข้างแหลมนิดนึงนะ นี่เลยแบบนี้ฟึบออกมาอย่างนี้เลย เอาล่ะ โอเค แล้วก็ใส่จมูกให้กับเจ้ายีราฟด้วยนะ เป็นสีน้ำตาลค่ะ เอาละค่ะ ได้แล้ว เดี๋ยวพี่อ้อมจะเติมปากนิดนึงนะ ปากก็จะเป็นขอบสีดำนะคะ แล้วก็จะเติมคางให้กับเจ้ายีราฟนิดนึงนะคะ โอเค ก็จะเป็นขนสีเหลืองเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นในส่วนเขาของเจ้ายีราฟนะคะวิเหลือเวลาอีกแค่1 นาทีเองอะ เอาล่ะฟึบต้องรีบแต่งแล้ว โอเค เราก็จะสร้างใบหูของเจ้ายีราฟต่อนะคะ นี่เลยก็จะเป็นขอบสีน้ำตาลด้วยนะ โอเคค่ะ ในส่วนหัวเสร็จแล้ว ทีนี้ก็จะมาสร้างหางของเจ้ายีราฟต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นก้นของเจ้ายีราฟนะ ฟึบแบบนี้ แล้วก็ต่อลงมายาวๆค่ะ เป็นหางค่ะ อันนี้จะเป็นปลายหางของเจ้ายีราฟนะคะ แล้วก็ต่อไปต้องรีบสร้างแล้ว อันนี้จะเป็นลายของเจ้ายีราฟนะคะ จะเป็นลายสีน้ำตาลค่ะ โอ้ใกล้จะหมดเวลาแล้ว โอเค อันนี้เดี๋ยวพี่อ้อมจะปิดด้านหลังนะคะอ๋อ ไม่ทันน่ะ ขาดไป1บล็อกนะคะ ยังใส่ลายไม่เสร็จเลย เรามาโหวตให้กับเพื่อนกันดีกว่าค่ะ อ๋อ เพื่อนคนนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จเหมือนกันเนาะ อันนี้คนต่อไปค่ะ โอ้ อันนี้คอหยักมากๆเลย <laughs> อันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะ นี่เลยนี่เลย มาดูคนนี้ดีกว่าค่ะ โอ้ คนนี้เป็นลายขอบดำค่ะ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นยีราฟแบบยิ้มแฉ่งใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ คนนี้สร้างยีราฟคอยาวมากเลย โอ้ ยาวเท่าต้นไม้นะคะเนี่ย อ๋อ มันเป็นยีราฟดึกดำบรรพ์หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห คนนี้ก็เหมือนกันเลย ท่าทางจะเป็นยีราฟดึกดำบรรพ์นะเนี่ย โอ้ มาจากยุคไดโนเสาร์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> อันนี้ก็น่ารักเหมือนกัน แต่ว่าคอยาวเกินไปนะ อุ๊ย คนนี้ก็น่ารักค่ะ นี่มีหูแบบนี้ด้วยนะ หูแบนๆออกมาด้วย โอเค มาดูคนต่อไปดีกว่าค่ะ โอ้ คนนี้ก็น่ารัก แต่ว่าพี่อ้อมมีความรู้สึกว่าคอมันจะสั้นไปนิดนึงนะ แต่ว่ารวมๆแล้วก็โอเคค่ะ นี่มาดูคนนี้ดีกว่า อุ๊ย คนนี้นะคะ เจ้ายีราฟแลบลิ้นสีแดงด้วย กำลังจะกินใบไม้เลย มาดูคนต่อไปเลยค่ะ คนนี้นะคะก็ยังสร้างหัวไม่ทันนะเนี่ย แต่ว่าสร้างป่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคมาดูคนนี้ต่อดีกว่าค่ะ อุ๊ย คนนี้ก็เหมือนยีราฟเหมือนกันนะเนี่ย โอ้คอยาวมากๆเลย แต่ว่าตัวเล็ก <laughs> อันนี้ก็น่ารักไปอีกแบบ แล้วก็มาถึงคนนี้ค่ะ โอ้โห คนนี้นี่มันเจ๊กหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่คือเจ๊กปลอมตัวมาใช่ไหม เอาละค่ะ มาดูคนนี้ดีกว่าค่ะ คนนี้ก็จะเป็นยีราฟแก้มแดง เอาล่ะ แล้วก็คนนี้ อุ๊ย คนนี้น่ารัก โอ้ พี่อ้อมชอบของคนนี้ค่ะ นี่เลยยีราฟกำลังกินใบไม้นะคะ แล้วก็อันนี้เลย อันนี้เป็นของพี่อ้อมเองค่ะ เฮ้ทุกคน อย่าลืมช่วยโหวตให้ด้วยนะ <laughs> ฮะ เหมือนกับเพื่อนกำลังงงอยู่เลย เย้ เราได้ที่หนึ่งอีกแล้วค่ะ ยูฮู โอ้ ขอบคุณมากๆเลยนะทุกคน <laughs> อันนี้นิ้วลั่นกันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เอาละค่ะ มาดูโจทย์ต่อไปกันดีกว่าค่ะ โอ้ มี baby ด้วย มี food ด้วย มีฟาร์มด้วย เอาล่ะ เราจะลองโหวตดูนะคะ เฮ้รู้สึกว่าเพื่อนๆจะเลือกฟาร์มกันนะส่วนใหญ่นะคะ และเราก็ได้โจทย์ที่สร้างฟาร์มค่ะ โอเค พี่อ้อมก็จะสร้างเป็นชาวนานะคะ ไม่รู้จะสร้างทันหรือเปล่านะ เพราะว่าพี่อ้อมก็อยากจะสร้างฟาร์มเล็กๆนะคะ เหมือนกับว่าปลูกผักนะคะ ปลูกข้าวด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวสร้างเป็นชาวนาก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับรองเท้าบูทของชาวนานะคะ โอ้ อันนี้ท่าทางจะสร้างไม่เสร็จนะเนี่ย นี่เลย ชาวนาใส่รองเท้าบูทค่ะ เท้าของชาวนาเสร็จแล้วใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของขาค่ะ โอเค ก็จะออกสีขาวๆหน่อยเนาะ นี่ แล้วก็เป็นสีชมพูดีกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกางเกงขึ้นไปนะคะ ฟืบแบบนี้ โอ้ ต้องเป็นชาวนายักษ์แน่ๆเลย เอาละค่ะ อันนี้ก็ส่วนขาเสร็จแล้วใช่ไหม มีกางเกงเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็นเอี้ยมดีกว่าเนาะ นี่เป็นสีเขียวนะคะ ฟืบ นี่ เป็นในส่วนลำตัวของชาวนาค่ะ โอเค แล้วก็ปิดกรอบให้หมดเลยนะ ปึ๊บ แบบนี้ แล้วก็ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาสร้างให้สูงนิดนึงนะ เป็นคล้ายๆกับเอี้ยมดีกว่านะคะ นี่แล้วก็วางด้วยบล็อกสีชมพูอ่อนอีกทีนึงค่ะ ปึ๊บ แบบนี้ สูงขึ้นไปอีก อันนี้จะเป็นส่วนลำตัวด้านบนของชาวนานะคะ โอเค รู้สึกว่าไม่น่าจะทันนะเนี่ย เหลือเวลาอีก2นาทีกว่าๆเองอะ โอเค เอาสายโยงมาด้านหลังดีกว่าเนาะ ฟืบ แล้วก็พาดมาแบบนี้ เอาล่ะ ฟืบ นี่โค้งนิดนึง อันนี้มาในส่วนของลำตัวนะคะ ด้านข้างค่ะ นี่ ฟืบ ทุบบล็อกตรงกลางออกไปค่ะ ใส่เป็นบล็อกสีฟ้าดีกว่าเนาะ ฟืบ นี่แบบนี้ โอเค ลงมาข้างล่างอีกนิดนึง อุ๊ย เหลือ2นาทีเองอะ จะทันไหมเนี่ย แล้วก็ตอนนี้นะคะ พี่เคนก็ยังป่วยอยู่เลย พี่เคนยังไม่หายป่วยนะคะเนี่ย โอ้ พี่เคนไอไม่หยุดเลยค่ะ แต่ว่าพี่อ้อมเนี่ยก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะ ก็เลยสามารถจะมาพอสร้าง Build Battle ได้ค่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนแขนนะคะของชาวนานะ นี่เลย เขากำลังถือต้นกล้าต้นไม้อยู่ค่ะ โอเค ตกแต่งต้นไม้นิดนึงนะ ก็พี่อ้อมก็ไม่รู้ว่าพี่อ้อมจะปลูกผักกับปลูกข้าวทันหรือเปล่านะคะเนี่ย โอเค มัวแต่มาสร้างต้นกล้านะ <laughs> แล้วก็นี่เลยแขนอีกข้างหนึ่งของชาวนานะคะ ก็จะถือพลั่วดีกว่าเนาะ โอเค มันก็จะต้องเป็นพลั่วยักษ์กันสิเนาะ แขนกับมือนะคะ ยื่นออกมาแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นด้ามพลั่วนะคะ ปึ๊บ โอ้ยท่าทางจะไม่ทันแล้ว เหลือเวลาอีกไม่กี่วินาทีเองอะ เอาละ ฟึบ นี่ เราจะปักลงมาที่พื้นเลย แล้วก็พลั่วก็จะสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ โอเค แล้วก็นี่ก็จะเป็นส่วนหัวนะคะของชาวนาค่ะ โหไม่ทันแล้วอ่ะ ปลูกผักกับปลูกข้าวไม่ทันแล้ว ฟึบฟึบ อันนี้ก็เป็นห่วงชาวนาโอ้ย ใส่หมวกไม่ทันว่าจะใส่งอบให้ชาวนาซะหน่อย หมดเวลาแล้วค่ะ ไม่ทันจริงๆค่ะ มาดูเพื่อนๆกันดีกว่านะคะ โอ้ คนนี้ค่ะ ก็สร้างเป็นฟาร์มเหมือนกัน เหมือนจะมีฟาร์มกระบองเพชรด้วยนะเนี่ย แล้วก็คนนี้อาจุย อันนี้คืออะไรอ่ะ มันใช่โคลนใช่เปล่าอ่ะ <laughs> นี่เลย คนนี้ก็สร้างเป็นฟาร์มแล้ว โอ้ เป็นฟาร์มเล็กๆด้วยนะคะ นี่เลยค่ะของพี่อ้อมเอง <laughs> เพื่อนๆงงกันใหญ่เลย มึนตึบ โอ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอด นี่สร้างอะไรเนี่ย ฉันไม่รู้จะให้คะแนนยังไงเลย แล้วก็มาอีกคนนึงค่ะ อุ๊ย คนนี้สวยค่ะ ดูเหมือนฟาร์มเลยเนาะ โอ้ ออก country นะคะ นี่มีฟางด้วย แล้วก็อันนี้ค่ะ คนนี้นะคะก็ดูเหมือนกับว่ากำลังจะสร้างฟาร์มต่อเลยนะ แต่ว่าดูเหมือนกับเขาจะสร้างรั้วไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จดีเลยเนาะ เหมือนของพี่อ้อมเลย พี่อ้อมก็ยังไม่ได้สร้างเลย <laughs> คนนี้นะคะก็สร้างเป็นฟาร์มคอกวัวค่ะ คอกแกะเสร็จแล้วนะ โอ้ ปลูกเมล็ดพันธุ์เสร็จแล้วด้วย แล้วก็คนนี้ค่ะ โอ้อันนี้เหมือนจะเป็นฟาร์มดอกไม้นะคะเนี่ย มีเจ้ากระต่ายน้อยด้วย น่ารักน่ารัก แล้วก็คนนี้ค่ะโอ้คนนี้ โอ้โห มีบ้านนะคะ country ด้วย แล้วก็ยังมีฟาร์มข้าวด้วยอ่ะ โห อันนี้จ้าบอ่ะ เจ๋งเป้งอ่ะ แล้วก็คนนี้ดูเหมือนกับว่ายังสร้างบ้านไม่เสร็จเลยนะคะ โอ้ สงสัยจะสร้างไม่ทันจริงๆอ่ะ โอ้ แล้วคนนี้ล่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ย งงแป๊บ โอเคค่ะ แล้วผู้ชนะก็คือคนนี้ ยูฮู ดีใจด้วยนะเพื่อนๆ โอ้ คนนี้ค่ะ สร้างออกสไตล์แนว country จริงๆเลย ก็โอเคค่ะน้องๆสำหรับวันนี้นะคะ พี่อ้อมก็ขอมาแข่งสร้าง Build Battle ไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าน้องๆคนไหนชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย